โภชนา
ครับผมเฟซพิทักษ์พงศ์มณีตามติดชีวิตเจ๊ฝนนะครับผมตอนนี้เรามาฟัง
ยามนิทราใจเปร เฮกล่อมไกว
มาฟัง เทศ ในงาน
ยามป่วยไข้ยากเย็นแม
ประชุมเพลิงศพคุณแม่ระเบียบนะ
่เป็นทุกข์
คุณแม่ระเบียบสิงห์ล้อนะตอนนี้พระอาจารย์กำลังเทศ
ลูกเป็นสุขท่านจึงปลื้มลืมทุกข์ได้
สอน มาฟังด้วยกันนะครับผม
รักลูกแสนแหนหวงดังดวงใจ ตีด่าไป ก็เพื่อให้ลูกได้ดี เฝ้าอบรมจรรยา มารยาท ไม่ประมาทกลัวลูกรักจะเสียสี ให้เล่าเรียนวิชา หาความดี สุดที่จะกล่าวสรร มาพันละนา กระผมขอกราบนอบน้อมถวายความเคารพแด่องค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ มีสมเด็จองค์ปฐมเป็นที่สุด ขอพระธรรมและพระสงฆ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้า และก็ขอ กราบถวายความเคารพ และก็ขอโอกาส พระเดชพระคุณท่านพระครูพิสุทธิ์ปุญโญวาท หรือหลวงพ่ออ่อน เจ้าวาดวัดดอนอภัยด้วยความเคารพอย่างสูง
วันนี้วันที่สิบห้านะวันอาทิตย์นะครับผมวันอาทิตย์วันที่สิบห้า
และก็ขอ เจริญพร
ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ญาติโย
ประชุมเพลิง
มท่านผู้มีบุญ
คุณแม่ระเบียบสิงห์ลอนะ
ท่านผู้มีปัญญาทุกท่าน
นามสกุลสิงห์ลอครับ
อาตมาภาพได้ยก
นามสกุลสิงห์ลอ
คำประพันธ์พระคุณพ่อพระคุณแม่ ก็เพื่อเป็นการบูชา คุณงามความดี ของคุณแม่ภูล ของคุณแม่ระเบียบสิงห์โล ซึ่งบัดนี้คุณแม่ระเบียบได้ถึงการวันอวสานแห่งชีวิต สิรินับรวมอายุได้ประมาณเจ็ดสิบสี่ปี ในฐานะแม่ระเบียบนี้ คุณแม่เป็นผู้มีพระคุณความดี กับท่านเจ้าภาพและญาติพี่น้องมาก่อน เมื่อแม่ระเบียบได้เสียชีวิต เราก็ได้เห็นน้ำจิตน้ำใจของญาติพี่น้อง ก็มีลูกจักระสุพงษ์สิงห์โล ลูกสาวก็คือคุณเบญจมาศสิงห์โล พร้อมด้วยลุงป้าน้าอาท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย เราก็ร่วมด้วยช่วยกัน จัดการงานศพให้กับคุณแม่ระเบียบ เบื้องต้นลูกหลาน ก็ได้ยกเอาสรีระหรือศพของคุณแม่นั้น ตั้งขึ้นไว้เป็นที่เคารพ เป็นที่สักการะเป็นที่บูชา ท่านเจ้าภาพก็บูชาคุณงามความดีของแม่ เบื้องต้นก็ประดับประดาหน้าหีบศพ ด้วยพวงหรีดด้วยพวงดอกไม้ เป็นการสื่อสารถึงความอาลัยรัก เปรียบประดุจดวงจิตดวงใจของลูกๆได้นำดอกไม้มะลิมาลัยมาบูชาคุณงามความดีของแม่ และท่านเจ้าภาพ ก็ได้จัดการทำบุญให้กับแม่ระเบียบมาโดยตลอด เบื้องต้น เวลาตอนค่ำก็จัดให้มีการสวดพระอภิธรรม ทำเสมือนดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ตอบพระคุณแทนคุณของแม่ที่ตายจาก ด้วยการเทศพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์โปรดแม่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เป็นการให้หนทางให้ปัญญาให้แสงสว่าง ต่อแต่นี้ไปแม่หนอ ก็จะไม่ตกอบายภูมิและจะไปสู่มรรคผลนิพพานสืบต่อไปก็คือเป็นพระโสดาบัน เราชาวพุทธเราจึงยึดแบบปฏิปทาของพระพุทธเจ้า เมื่อมีการเสียชีวิตก็จึงนิยมนิมนต์พระมาสวดพระอภิธรรม เป็นการตอบคุณแทนคุณของผู้ที่ล่วงลับ และแม่ระเบียบตอนแม่มีชีวิต แม่หิวแม่ก็มีข้าวมีน้ำกินดื่ม แม่หนาวแม่ร้อนแม่ก็อาศัย ผ้าปกปิดกายผ้านุ่งผ้าห่มเป็นต้น เมื่อคราวสมัยแม่ระเบียบได้จากไป สมบัติมนุษย์แม่ระเบียบเอาไปไม่ได้ แม่จะมีเงินมีทองมากมายขนาดไหนสุดท้ายอย่าแม่จากโลกนี้ไปบาทเดียวแม่ก็เอาไปไม่ได้ แม่จะเป็นที่รักของลูกของหลานปานใด อย่าแม่ระเบียบจากไป ก็ไม่มีใครไปกับแม่ ร่างกายแม่ก็ยังต้องนำไปเผาไฟ จิตแม่ระเบียบเมื่อย้ายออกจากร่าง แม่นั้นก็จะนำบุญนำบาปติดจิตติดใจของแม่ไป และหากแม่ยังมีกิเลสมีตัณหา แม่ระเบียบนั้นก็ต้องกลับมาเกิดใหม่อีกต่อไป แต่จะเกิดเป็นอะไรก็อยู่ที่บุญกับบาปที่แม่ระเบียบได้สร้างได้ทำเข้าไว้ หากบุญนี้ให้ผล แม่ระเบียบละจากโลกนี้ไปเกิดเป็นพรหมเป็นเทวดาหรือเป็นมนุษย์ ท่านก็เรียกสุคติภูมิ เป็นภูมิที่มีความสุข แต่ถ้าหากในทางตรงกันข้ามแม่ระเบียบนั้น แม่จากโลกนี้ไปไปเกิดไม่ดี คุณแม่ก็อาจจะมีความลำบาก เหมือนผีเปรตของพระเจ้าพิมพิสาร ตายไปแล้วอาศัยบาปกรรมที่ตนได้กระทำเข้าไว้ พอไปเกิดเป็นเปรตมีความหิวกระหายข้าวไม่มีจะกินน้ำก็ไม่มีจะดื่ม ผ้านุ่งก็ไม่มีอุปมาเหมือนดั่งคนเดินแก้ผ้าอยู่กลางทะเลทราย กลางวันก็ร้อน ร่มไม้ก็ไม่มีผ้าจะปิดจะบังก็ไม่มี กลางคืนก็หนาวลมพัดมาเกิดความหนาวเหน็บ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เคยเห็นเปรตร่างกายถูกผอมหนังหุ้มกระดูกเอ็นนี่ขึ้นสะพั่งเหมือนดั่งกรอนเรือน ไม่มีผ้าจะนุ่งมีความลำบากเมื่อมีลำบากก็กลับมาหาญาติ มาขอส่วนบุญ เพราะฉะนั้นประเพณีโบราณโบราณ ก็ยึดแบบพระเจ้าพิมพิสารที่เคยทำบุญกรวดน้ำให้กับผีเปรตซึ่งเป็นญาติ เวลามีการเสียชีวิตตอนเช้า ก็จะนิมนต์พระสงฆ์ไปรับทักษิณาทานเปรียบประดุจท่านเจ้าภาพได้ทำบุญ มีข้าวมีน้ำ